ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน
ไอ้รถยางแบนขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยไอพี่เปียกเดี๋ยวก็ไปไม่ทันถวายเพลพอดีหรอก
โอ้ บนผัวขนาดนี้เดี๋ยวก็บาปก่อนได้บุญหรอกจะให้โอ้ยจะให้เป่าให้ไหมเนี่ย
เป่า
เอาแล้วปั๊บ
น้อง รู้จักบ้านคนชื่อพัดไหม
อ๋อ
แล้วพี่เป็นใครมาถามหาเขาทำไมอ่ะ
พี่เป็นเพื่อนเขา
เป็นเพื่อนแล้วมีธุระอะไร
จะถามทำไมเนี่ยตกลงรู้จักบ้านคนชื่อพัดหรือเปล่า
อ้าวพี่ก็บอกมาก่อนว่ามีธุระอะไรเอ้าแล้วดูดิ
ไปถามคนอื่นได้แหละไป
อะไรก็แค่สงสัยก็ไม่ได้ไง ท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยว่ะนี่น้องต้อยไปทวงเวลามันก่อนแล้วโทรบอกพี่เพชร
เฮ้ยถ่วงเวลาไงอะพี่
มีสมองก็คิดเองดิคิดเป็นแต่เรื่องด่าผัวเอาไปดิเอายืนยืน
โอ๊ยจ้าจ้าจ้า
สไลด์ขาลอยเลย รับสาย
คุณพัด ทำไมคุณพัดถึงมาอยู่บ้านยายล่ะคะ
เดี๋ยวนะครับ ครูพัด เขาไม่ได้เป็นญาติกับยายเหรอครับ
หมายความว่ายังไงคิด
ก็วันแรกที่ครูเข้าไปหายายที่บ้านมโนธรรม ครูเขาบอกผมว่า เขามาหายายแน่งน้อยสมประสิทธิ์ ผมถึงพาเขาไปหายายไงครับ
วันนั้น คุณตั้งใจไปหายายเหรอคะ แล้ว แล้วทำไม ทำไมคุณถึงโกหกยายว่าคุณไปหาคนอื่น
ยาย มัน มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะยาย
หน้าตาคุณ ท่าทางคุณน้ำเสียงของคุณ เหมือนไอ้เพชร หลานของฉัน เหมือนหลานชายของฉันที่ตายไป คุณเหมือนไอ้เพชรทุกอย่าง แล้วคุณยังมาอยู่ที่บ้านนี้อีกคุณเป็นใคร คุณเป็นใครกันแน่ ฮะ ฮะ ลอดช่องสิงคโปร์วันนั้น คุณตั้งใจซื้อไปให้ยายใช่ไหม คุณรู้ใช่ไหม ว่ายายรอมาตลอด คุณรู้ใช่ไหม
เพชรขอโทษยาย เพชรทำให้ยายรอมาตั้งสิบเก้าปียาย
ไอ้เพชร ไอ้เพชรของยาย
เพชรกลับมาแล้วนะยาย เพชรกลับมาแล้ว
พี่คะ พี่ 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 เฮ้ย พวกพี่หน้าตาคุ้นๆนะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เคยอ่ะ
เออพี่ลองคิดดีๆสิจ๊ะ ฉันต้อย ต้อยบุษบาไง
บุษบาไหน
ฉันชื่อบุษบา นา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  นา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  นานานา เราเคยเจอเคยเดินมาชนกัน พอจะจำดิฉันได้ไหม เดินมาชนแล้วคุณก็เดินไป ยังโกรธคุณไม่หายเลยนะคะ ขอโทษกันสักคำก็ไม่มี เรื่องแบบนี้ดิฉันถือสาทำอะไรไปรู้ตัวหน่อยสิ นี่ก็ยังรอขอโทษอยู่นะ ทำเป็นงงไม่พูดอะไรเลย ยังดีแกล้งกันนี่นา เอาเบอร์โทรของฉันเอาไปจะขอโทษเมื่อไร รีบโทรมาหา ฉันชื่อบุษบา นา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  นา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  นานาชื่อบุษบา นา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  นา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  นานานา อ๋อ อ๋อพี่ พี่ พี่
ไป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 
โอ้ย พี่เปียก เป็นไงบ้างอะ
โอ้ยพี่เพชรยังไม่รับสายเลย
เฮ้ยงั้นเอาไงดีอะพี่
งั้นพี่ว่า ตามมาตามมา ตามมา
เจ้าพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะ นับว่าเป็นบุญของเองนะไอ้เพชร แล้วก็เป็นบุญของยายด้วย ที่ได้มาเจอเองอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยายนั่นแหละจ้ะ ที่สอนให้เพชรทำความดีอ่ะ เจ้าพ่อท่านก็เลยคุ้มครองเพชร
แล้วทำไมเองไม่บอกยายซะตั้งแต่แรก รู้ไหมว่ายายคิดถึงเองแค่ไหน ทุกครั้งที่เองไปเยี่ยมยาย พอเองกลับไป ยายนอนร้องไห้ทุกครั้งเลย มันยายคิดถึงเอง
ก็เพชรกลัวยายจะไม่เชื่อ เพชรกลัวว่า บอกไปแล้วยายจะหาว่าเพชรโกหก แล้วยายจะไม่ยอมมาเจอเพชรอีกอะยาย
แค่ไม่ลืมลอดช่องสิงคโปร์ของยาย ยายก็ดีใจแล้วล่ะลูกเอ้ย เออ
ถ้าเพชรกลับไปแก้ไขทุกอย่างได้ เพชรจะกลับมาอยู่กับยายนะ เพชรสัญญา เพชรจะไม่ให้ยายต้องอยู่เหงาคนเดียวอีกต่อไปแล้ว และเพชรก็จะซื้อลอดช่องสิงคโปร์ฝากยายทุกวันเลยนะ
นี่แน่ ฉันน่ะแก่แล้วนะยะ จะมาให้ฉันกินของหวานอยู่ทุกวี่ทุกวันนะเดี๋ยวเบาหวานขึ้นกันพอดี
คือเรื่องของยาย
อ่ะ นี่แน่ไอ้ทาเรื่อง เออ